เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศโอ้นิดหน่อยแบบมาหลายคนก็เริ่มลังมาหลายทั้งหมดมื้อนี้ลมแห้งหักไปหลายดวงแล้ว พุ่นอยู่ทั้งต้นสนปลายสนพุ่นอันหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเลยนะครับที่ว่าไฟก็เริ่มขึ้นโชว์แล้วนะครับผม
บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน
สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมจัดมีตติ้งคนรักว่าวศรีสะเกษเทื่อแรกนะครับจัดร่วมกับพีเอสและกาพี่ๆทางเทศบาลอำเภอยางชุมน้อยครับจัดขึ้นอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยครับติดปั๊มปตทนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเบิ่งว่า มีหยังเนี่ยมีหอดรถแห่ด้วยครับนี่รถแห่จากใจบุญมอเทคเพิ่นมาสนับสนุนมองต้องสีลงไปอยู่ทงอยู่หยังอยู่นะครับตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วช่วงนี้บ่าย 3 โมงนะครับคนหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเล็กๆน้อยๆก็มาแต่เมื่อเช้าพุ่นล่ะโอ้แบบใจมากทุกคนก็เอาเป้านี่ใส่รถเก๋งใส่หยังมามีหยังเนี่ยเดี๋ยวจะ พาไปเบิ่งบรรยากาศในงานครับ ตอนนี้เสียงรถแห่ดังแห้งขนาดเลยนะครับเสียงอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดเด้อเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศโอ้นิดหน่อยแบบมาหลายคนก็เริ่มลังมาหลายทั้งหมด นี่ทั้งนี้ มาแล้วเมื่อเช้า ตัวนั้นมันสู่ลมอะไรก็ตัวใหม่เปลี่ยนเอาตัวใหม่มาขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยอยู่บนบอล
ที่แรกว่าสิเอาตัว3 เมตร 20มาครับ
บ่มาเลย
บ่ทันได้แล้วผมว่าผมสิเฮ็ดผมสิมาปล่อยในงานนี้ครับ
มื้อนี้ลมแห้งหักไปหลายดวงแล้ว พุ่นอยู่ทั้งต้นสนปลายสนพุ่นอันหนึ่ง แกเฮ็ดบักอย่างงามว่าซั่นนี่มาปล่อยแตะกอนหมู่ตัวเช้าข้างนี่ อันนี้เขาจะให้เล่นข้างล่างนะ หลายแข็งเลย เบิ่งเถิงกลางบักใหญ่นึง เกือบซ้ำแขนพอจะเมตรนี่ พอ2 เมตรแต่ว่าถึงกลางโอ้โห มารอดลบ60ก็บ่ยานแนวนี่ แล้วนี่ทายบ่ได้เลยเสียงรถแห่ดังแห้งขนาดรถแห่ใจบุญก็มาเจ็บแน่นอนน้ำเพิ่นเนี่ยเอาเขาจะปล่อยละบัดนี้เอา มาเป็นครอบครัวเลยเบิ่งนะโอ้ย โอ้ยอยู่บ้านไหนครับเนี่ย เดี๋ยว บ้านยังซุ่มน้อย อันนี้เอาสาดมาปูบังวาวบ่ล่ะแม่นบ่
แม่นบ่
โอ้ เดี๋ยวไผสิเล่นนี่นี่ไผสิเล่นนี่นี่ เล่นนี่ ฮะ สิดึงอยู่บ่ล่ะ โอ้ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยรุ่นน้อย โอ้ เฮ้ย ถุงมือก็มี โอ้ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าน้องเขาสิเล่นจังได๋ นี่ ช่างโจ้มาจากวังหิน ดามมาใส่ร่มโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามื้อนี้ลมแฮง
เอามาใส่มือนี้เลยครับ
โอ้ อ่านลาดว่าเหนียวแล้ว ยังเหนียวบ่พอเด้
เอาไว้อัดลม
ดามไว้
อัดลมนะครับ
จักเมตรครับ
250 ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะรอดหรือบ่รอด ตากับยายพาหลานมาเปลี่ยนว่าวมาจากขอนแก่นโอ้โห ตั้งใจมาพาหลานมา พาหลานมาหลานเป็น FC บ่าวรุ่งโอ้สุดยอดเลยเดินทางมาจากขอนแก่น มานอนกลางเต็นท์นอนนำกันพุ่นที่ละพุ่น เดี๋ยวเต็นท์ ห้องที่นอน ไม่อยู่นี่ อ๋อคืนเดียวนึกว่าจะมาอยู่เป็นเดือน โอ้ยใครจะเล่นเนี่ยใครจะเล่น เหรอ เอาอยู่แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้ กาก้าเด็กเมืองขอน สุดยอดสุดยอดโอ้ FC โอ้ยโอ้ไม่ได้ไหนเนี่ย โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด FC หลายแห่ง ไปเอาลงไปเล่นข้างล่างเดี๋ยวมันสิเข้ากล้อง
บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟ
ครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเลยนะครับรถแห่ก็ยังเล่นอยู่นะครับรถแห่นี่จะเล่นฮอด2 ทุ่มนะครับตอนนี้ว่าไฟก็เริ่มขึ้นโชว์แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวนี้นะครับจัดไฟเต็มระบบแห้งนะครับนี่เพิ่นก็จะปล่อยขึ้นนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหมดเลย
บ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต
ครับตอนนี้ผมก็สิเอาวาล์วตัว2 เมตรที่ติดไฟรอบข้างแล้วก็ติดไฟผูตัวกลางครับ
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ไอ้รอบก้อนที่ปล่อยเนี่ยตัวนี้ร่างทานมันแตกออก ตอนนี้ก็ให้ทีมงานเปลี่ยนร่างทานนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานไปปล่อย ตอนนี้ผมไปบ่ได้ ครับ ตอนนี้ร่างข้อหลายตึงเนี่ยจังหน่อย เดี๋ยวจังใดจึงไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามา
2 เมตร
เบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาส บ่ที่ได้มาพอกันอีก
พร้อมไหมครับตอนนี้
เอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
เอา 3 2 ไป
เคยสัญญากันไว้มาพอกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ครับบรรยากาศตอนเช้าก็สิประมาณนี้นะครับ เบาทั้งฟ้าก็เหลือหลายอยู่นะครับเป็น 10-20 โตเลยนะครับ ก็จะมีข้าวต้มให้ผู้ที่มาร่วมงานมีตติ้งกินนะครับ แล้วก็ให้ ทุกคนมา ร่วมลงชื่อเพื่อที่จะลุ้นรับของรางวัลยามเช้ามีของแจกนะครับเป็นวาวเวียดนามเป็นพัดลมเป็นเงินรางวัลค่าน้ำมันนะครับผม นี่เดี๋ยว
ชาพญาแถน
พี่เราจะเอาวาวโดเรมอนขึ้นให้เบิ่งนะครับ
คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่น
พี่เอส โอ้
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
บ่ฮู้ว่าจะรอดบ่รอดเด้อ อายุ 8 ปีที่แล้วเฮ็ดไปโดนแล้ว
นำกัน
แต่ว่าก็เคยติดลมมาก่อนนะครับอันนี้ เคยย้อนเล่นมาสบายแม่นบ่ครับแต่ว่ามันต้องท่วงหัวเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ท่วงหัว เบิ่ง เด็กหน่อยมันอยากเห็นปล่อยให้เด็กหน่อยเบิ่ง ว่าจะเป็นจังไดนะครับ เด็กหน่อยมาเบิ่งเต็มเลยอยากเห็น บ่ได้ลองโดนแล้วแม่นบ่ครับอ้าย ปกติก็ขึ้นติดลมอยู่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้จะรู้ของมันนำ เอาจะรู้ตะเกียบมาใส่ท่วงหัว โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ โอ้สุดยอด สุดยอด โอ้
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต้ห่ม
โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่ดึงบ่อยู่ ดึงบ่อยู่ เพื่อนมาด้วยรถดิ
ไม้ หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
โอ้อะไรมันบ่ เอาไปช่วยทั้งไหนนะเปียงเลย ครับ
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
เอาไปช่วยทั้งไหนนะครับ
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจาก
มาด้วยใจครับ
เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า
มาด้วยใจสุดยอด
เคยสัญญา
สุดยอด
มาด้วยใจครับ
กันไว้มาพ้อกันใหม่หน้าฐานบั้งไฟ
โมชไงคลังโอ้
เอาว่าวมาด้วยครับเอาว่าวมาด้วยครับผม
มาจากบุรีรัมย์ เอาว่าวมาด้วย
ลงหนึ่งครับ
โอ้
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
ก็จะเป็นการจับ
ผมนับเร็วเถอะเลย วรวุฒิ
แจกของรางวัลนะครับก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับผม
ฮะ เขย่าตะกร้าเอ้าเขย่าตะกร้าก็ได้วรวุฒิ ผมจะนับ1 2 3วรวุฒิ1 2 3หมดเวลาครับ <laughs> วรวุฒิไม่มานี่ผมเอาออกเลยดิเพราะว่าถ้าเอาใส่อีกเดี๋ยวมันจะจับอีกได้อีกวรวุฒิไม่มาวรวุฒิครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองรับมอบหน่อยรับมอบหน่อยรับมอบหน่อยเอา รับมอบหน่อย ใหญ่ผมเขากล้องได้
ใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้า
เอารางวัลใหญ่รางวัลใหญ่50ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร50
ดีถ้าได้มีเจ้ามาควง
เฮ้ยเป็นไปได้เบอร์50มันโล่ง เบอร์50ไม่มีใครเขียนชื่อ
ดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนบั้งไฟแสน
เอาจริง
เบอร์50มันบ่มีผู้ลงชื่อนะครับ
เฮ้ยเป็นไปได้จังได50ว่างโอ้โห
ทำไมโอ้ยใจหายใจคว่ำมาเด้อคนเด้อ ครั้งที่สอง
111
111อ้าว ขนาดที่บางคน โอ้ยแรงลงตัวลงมาดิ อ้าวให้บ่าวรุ่งมอบให้บ่าวรุ่งมอบเนื่องจากบ่าวรุ่งเป็นคนสนับสนุนว่าวตัวนี้นะครับ นี่ สวยงามมากขอเสียงตบมือให้บ่าวรุ่งหน่อยครับนี่ก็คือหัวเรี่ยวหัวแรงคนหนึ่งที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เรานะครับ
ครับตอนนี้
body ทำมาจากไฟเบอร์
รางวัลแจกไปเบิดแล้วเหลือรางวัลใหญ่นะครับเป็นวาวเวียดนาม4
คาร์บอนไฟเบอร์
เมตรมาลุ้นนำกันว่าผู้ใดจะได้
นะครับ เด็กถ้าน้ำหนักไม่ถึง
ไม่เลย
60 กิโลนี่ไม่แนะนำให้วิ่งคนเดียว
รางวัลใหญ่จาก PS นะครับผู้ที่ร่วมจัด
นะครับ
กันกับบ่าวรุ่งนะครับนี่เราผู้ที่
ขอบพระคุณเดี๋ยว นายบ่าวรุ่ง ได้ถ่ายคลิปวิดีโอก่อนขอบคุณนายช่างว่าวทุกค่ายทุกคณะทางหัวเรือด้วยทางอุบลทางเขมราทางเขื่องในม่วง
มาเบิ่งว่าผู้ใดจะได้ลุ้นนำกัน เดี๋ยวให้พี่เราจับแล้วก็ให้พี่เรามอบเลย
30นะครับเดี๋ยวปีหน้าจะส่งข่าวเด้อที่4
โอเค
เมตรเป็นว่าว โครงว่าวทำมาจากไฟเบอร์ เลขที่ออกแทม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 ผมมีสื่อขึ้นเมื่อกี้อีกซะหน่อย
114
114โอ้โห โอ้โหเลย โอ้ย อาทิตย์โอ้ได้ว่าวอีหลี อันนี้ต้องให้แกนะครับตรงนี้ต้องให้แกเพราะว่างานนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะแกมาทำให้ทุกอย่างคนเนี้ยแกมาทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกางเต็นท์เดินสายไฟหลอดไฟกลาง นั่งร้านเคลียร์ทุกอย่างขนฟางขึ้นมา อีตาคนเนี้ยแกเป็นคนทำ งานขึ้นมาซึ่งพวกผมเนี่ยไปไปมามาแต่แกคนเนี้ย แกเป็นคนมาทำทุกอย่างตรงนี้เลยและแกก็ได้รางวัลใหญ่จริงๆด้วยอันนี้ก็ต้องให้แกเนาะการจับรางวัลก็สดใสขาวสะอาดขอเสียงตบมือหน่อยครับขอเสียงตบมือหน่อย นะครับ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่ง
โอเคครับตอนนี้ก็
ห่มกะแต่งกินข้าวกะกินนำกัน
ถ่ายรูปหมู่เป็นที่เรียบร้อยก็
จนไทบ้าน
อาจารย์วาวสร้างวาวทุกคนก็สิได้เดินทาง กลับ บ้านนะครับ
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อก็บ่มีหยังหลาย
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่หน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน คิดฮอดบัน